โอเคนะก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับนายเอคุงเรามาอยู่ในช่วง Trick Minecraft นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำเครื่องย่าง เครื่องปิ้งไก่ หรือว่าเครื่องทำไก่ย่างห้าดาวนะครับ ผมก็ไปดูของ Revive Gamer มานะครับ เขาใช้น้ำใช่ปะส่วนผมแบบไม่ใช้นะครับ ตอนแรกนะครับผมก็จะกะแบบทำแบบนี้นะฮะอีอีแบบเนี้ยนะครับผมแต่มันใช้งบเยอะนะครับผม ผมก็เลยแบบคิดว่าผมเห็นไก่มันแบบวิ่งว่อนนะครับ ดูดูดูจะทำให้ดูครับ แบบดูนะเนี่ยดูไก่ครับแบบมันวิ่งอ่ะมันวิ่งว่อนไปมาใช่ไหมแต่ผมก็คิดว่าใช้ความคิดดูครับ แบบไก่มันวิ่งได้กี่บล็อกวะนะครับผมเกิดความสงสัยมานะครับเนี่ยผมก็เลยสร้างอีตรงนี้ขึ้นมานะครับ ปรากฏว่าไก่มันวิ่งได้สิบสามบล็อกนะดูเอาวิ่งดิโลกเออเว้ยอ๋อไอสัตว์ไอสัตว์พ่องเดี๋ยวขอนอนแป๊บหนึ่งนะครับผมฝนจะได้หยุดฝนมันจะได้หยุดสักทีไหนว่าเตียงโอเคเจอแล้วและนี่คือเตียงมึงก็วางไปเอาโอเคฮะดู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 ไอ้ตรงนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับดูตรงนี้ก็ได้ครับไก่มันวิ่งได้สิบสามบล็อกเนี่ยเวลาโดนเผานะครับผมลงดิเนี่ยไก่มันก็จะวิ่งไปตายตรงนู้นนะครับเนี่ยมันก็จะมาตายตรงนี้นะนี่ครับวิธีสร้างก็ง่ายๆฮะใช้งบน้อยด้วยนะครับผมแต่คุณต้องมีแบบ Nether บล็อก Nether มาเดี๋ยวผมจะวางไก่แบบเต็มเล้าให้ดูเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอก็ก็ขอตัดไปก่อนนะครับแป๊บเดียวไปเลยจริงๆนะครับเดี๋ยวขอตัดไปก่อนนะครับโอเคนะก็กลับมาอีกครั้งนะฮะดูโหเยอะอย่างแรกนะเดี๋ยวเดี๋ยวโหอย่างแรกหันหลังแบบอย่างแรกนะฮะเดี๋ยวเปิดเล้าเลยเอาเปิดน้องมันก็จะดันดันดันกันตกลงมานะดูบางตัวนะฮะมันก็วิ่งไม่ได้สิบสามบล็อกหรอกนะครับมันก็จะวิ่งออกมาบ้างนะครับนี่ครับอย่างตัวนี้ครับเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยตัวที่วิ่งได้สิบสามบล็อกมันก็จะตายตายตายไปนะครับผมเอามึงทำไมไปตายตรงนู้นหมดล่ะเนี่ยเดี๋ยวผมเอาข้าวก่อนนะครับเอาข้าวมาล่อก่อนนี่มาสิจ้าน้องจ๋า อ๋อ อืม อุ้ยยังแหลกยังแหลก อุ้ย ชิบหายละ โอ้โหออกมากันหมดเลย โอเค มันก็จะมาตายตรงนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะได้แบบผลผลิตที่คุ้มค่านะครับผม แบบกูไม่ได้ดูของใครมาเว้ยนะฮะแบบ ผมไปดูเขาแบบผมไปเอาแบบ คลิปดูคลิปคนนั้นทีคลิปคนนี้ทีนะเขาใช้น้ำกันนะครับแต่ผมไม่ใช้อ่ะ เนี่ยอีตรงนี้ก็ เอาอาหารไปให้ไก่หรือว่า คุณเปิดอันนี้ใช่ไหมแล้วคุณก็แบบถืออาหารแบบนี้แล้วคุณก็เดินถอยมาเลยนะครับผมไก่มันก็จะตกลงมาเองนะ นะครับผลผลิตที่คุ้มค่านะครับผม นะ อะไรอะไร อะไรอะไรตามมาไหมวะ เดี๋ยวเตะ นี่ครับ ไม่เชื่อดูดิ อุ้ยอุ้ย นี่ครับ มันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งไป นี่มันก็จะมาตายตรงนี้ครับดู เนี่ย ตรงเนี้ย อีตรงนี้ไม่ต้องมาสงสัยนะครับผมแบบ กะว่าจะเก็บเวลไง แบบ ไก่เก็บเวลอ่ะเข้าใจปะ อีตรงนี้ก็ตอนแรกผมก็จะสร้างแบบรีไวเกมเมอร์นะแต่ผมกลัวเลียนแบบว่ะ นะครับดูดิ แบบนี้อ่ะมันก็วิ่งวิ่งวิ่งบอนบอนไปนะครับเนี่ยถ้าคุณแบบ ถ้าคุณแบบจะไม่ให้มันตายในกองไฟนะครับคุณต้องแบบเปิดพื้นที่ให้มันวิ่งนะฮะสักสิบสองสิบสามบล็อกก็ได้นะครับ แต่อย่าทำแบบนี้นะ แบบเนี้ยอีเครื่องเนี้ยครับมันวิ่งกลับไปเข้ากองไฟอยู่นะครับ คุณต้องเปิดให้มันวิ่งว่าเฮ้ยคุณต้องเปิดให้มันวิ่งวิ่งบ้างนะครับผม สักสิบสามบล็อกเนี่ยสิบสี่สิบห้าบล็อกอะไรประมาณเนี้ยครับ เนี่ย วิธีการสร้างก็ตามนี้ครับผมจะ นี่ให้ดูครับดู อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีแค่กระได แล้วก็ บล็อกอะไรก็ได้คุณจะสร้างบล็อกดินก็ได้นะผมไม่ว่านะครับผม แบบประหยัดสุดละบล็อกดินอ่ะแล้วก็ กระจกนะฮะแล้วก็ บล็อก Nether นะครับผมแล้วก็ไฟไปใช้กับ Steel and Fill นะครับ แล้ว ก็ รั้วตรงนี้ครับอะไรก็ได้ครับรั้วไม้ก็ได้ครับผมเอาเป็นรั้วหินนะให้มันแบบกลมกลืนดีนะครับผม เนี่ยคุณก็ต้องแบบถ้าคุณไปเล่น Survival เงี้ยคุณต้องสร้างไว้อีกตรงนี้บ้างนะครับ แบบ คุณแบบมาอย่างนี้ใช่ไหม แบบเอาอาหารให้ไก่เสร็จกูอยากกลับไง เนี่ยขึ้นตรงเนี้ย ปิดครับ แล้วคุณก็เดินเดินเดินไปลงกระไดตรงนั้นนะครับหรือว่าคุณจะโดดลงก็ได้ครับไม่ว่ากันนะครับผม อ่าฮะ โอเคครับ โอเคนะฮะ แค่นี้นะฮะ ก็สำหรับ Trick Minecraft นะครับผม ผมจะไม่สอนทำก็แล้วกันนะ มันนานนะครับผม สำหรับ Trick Minecraft นะครับ ก็ขอ ลาเพียงแค่นี้ฮะ สวัสดีครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดซับด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมถ่ายคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ